สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเดินตลาดวัดพุทธิปางปราโมทนะครับเป็นตลาดเก่าแก่บางที่อยู่ในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆก็สร้างนะครับและก็ปรับปรุง อย่าง ต่อเนื่องนะครับจนมาปัจจุบันนะครับสถานที่ก็กว้างขวาง สะอาดในระดับหนึ่งนะครับและมีร้านค้าขาย เยอะมากของกินตลาดนี้นะครับมี 20-30 รายการได้นะครับเพื่อนๆแถมยังราคาถูก อร่อยเด็ด มากันที่ร้านนี้เลยนะครับหมูทอดคิวยาวนะครับเป็นหมูทอดจูดเจียงไฮ้ มีทั้งเนื้อหมูสามชั้น ตับกึ๋นปีก ไส้หมูทอดทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับไส้หมูทอดหอมอร่อยกรอบนอกนุ่มใน และก็ซี่โครงอ่อนนะครับเพื่อนๆในราคาขีดละ35 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆข้างนอกนี่40-50แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ตลาดนี้ยังราคาเบาๆอยู่เลยนะครับคิวแน่นไม่ใช่ถูกแค่ราคานะครับเพื่อนๆรสชาตินะครับมีความอร่อย เข้มข้นทั้งเครื่องเทศเครื่องปรุงซอส หอมอร่อยรสชาติเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆข้าวหมูทอดก็มีนะครับในราคาพร้อมข้าวนะครับกล่องหนึ่งก็50 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับ เชิญมาลองทานกันได้นะครับ ของกินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับเพื่อนๆอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับตลาดนี้แถมราคาเบาๆ ทีเด็ดก็จะมีราดหน้าห่อไข่นะครับที่ราคาเพียงถุงละ40 บาท ปลาสดๆปลาแม่น้ำสดๆเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งปลาหมอปลาไหลปลาดุกปลาช่อนปลาบึกปลาสวาย ตลาดนี้นะครับมีครบนะครับยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ ตลาดยิ่งมีของขายเยอะมากนะครับตลาดนี้นะครับจะเปิดทุกวันนะครับเป็นตลาดเช้าวัดพุทธิปางปาโมทนะครับเพื่อนๆตลาดนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซุ้มประตูวัดพุทธิปางปาโมทนะครับเป็นตลาดริมถนนนะครับจะขายทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับเพื่อนๆเช้าเช้าทุกวันรถจะติดมากกับตลาดนี้มากันที่ร้านหมูปิ้ง อีกร้านหนึ่งนะครับเป็นหมูปิ้งร้านนี้นะครับเป็นหมูปิ้งแบบ ดั้งเดิมสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆหมักด้วยพริกไทย กระเทียมรากผักชีและซอสในสูตรพิเศษสูตรเฉพาะตัวของร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่หมูนมสดไม่ใช่หมู สมัยใหม่นะครับที่เอามาแปะแปะแปะเป็นแบนๆแล้วก็มาย่างกันนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเนื้อหมูติดมันหมักหอมหอม นุ่มๆอร่อยมากนะครับในสูตรพิเศษของทางร้านเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับที่ขายแบบนี้มายาวนานไม่ต่ำกว่า40 ปีแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ หมูย่างได้สวย หอม สุกกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆมีตัวเนื้อพริกไทยกลิ่นกระเทียมกลิ่นรากผักชีและกลิ่นซอส โอ้โหมันได้อรรถรสในการทานมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นหมูย่างที่ผมชอบเลยนะครับ สูตรเด็ด หมูย่างติดมันอร่อยหอมสะใจ เนื้อนุ่ม เนี่ยแหละครับหมูย่างที่ต้องการนะครับเพื่อนๆมากันที่อีกหนึ่งร้านนะครับที่เป็นความอร่อยเด็ด เป็นขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับข้าวมันไก่นายพล ข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆแจกบัตรคิวนะครับมาถึงนะครับเพื่อนๆถ้าหมดเขาจะขึ้นป้ายว่าหมดนะครับอันนั้นคือไม่ได้กินแล้วล่ะ แต่ถ้ามีอยู่จะขึ้นป้ายด้านหลังแบบนี้นะครับว่ามีค่ะให้เพื่อนๆเข้าไปหยิบบัตรคิวได้เลยนะครับ พอหยิบบัตรคิวนะครับเพื่อนๆนั่งรอนะครับหาเก้าอี้นั่งรอได้เลยนะครับ ประมาณ วันนี้นะครับผมได้คิวที่25ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆของอร่อยก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถจดเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็โทรมาสั่งได้นะครับ โทรมาสั่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าคิวรอเหมือนกันนะครับ ท่านโทรมาสั่งปุ๊บ พี่เขาก็จะหยิบบัตรคิวแล้วก็สั่งตามคิวที่ท่านโทรมานะครับแต่ถ้าโทรมาสั่งมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับคือสามารถล็อก ในส่วนที่ท่านต้องการได้นะครับร้านนี้นะครับน่องหมดคือหมดนะครับเพื่อนๆ สะโพกหมดคือหมดนะครับเพราะใช้ไก่ตอนเป็นตัวของแท้ๆนะครับไม่มีการเสริมอะไรนะครับเพื่อนๆเด็ด อร่อยไก่ต้มไก่ตอนแท้ๆครับเพื่อนๆไก่ตอนนะครับมันจะมีเอกลักษณ์มีความพิเศษของเขาเลยนะครับคือหนังมันจะ หนานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหนังไก่กรุบกรุบกรอบกรอบผมแนะนำกับร้านนี้เลยนะครับยังต้มแบบโบราณนะครับสูตรเด็ดต้มแบบนี้มา40 ปีก็แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอร่อย จะกี่ปีกี่ปีก็อร่อยแบบนี้นะครับสูตรเด็ดรับประกันความอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆระหว่างรอบัตรคิวนะครับก็ชมบรรยากาศภายในของร้านไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับเนื้อน่องชวดนะครับเพราะหมดกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมก็ได้มาเป็นตัวเนื้อหนังนะครับเพื่อนๆ เป็นเนื้ออกนะครับนี่ขนาดเนื้ออกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับ เนื้อยังละมุนขนาดนี้นะครับเฉพาะส่วนอก ถ้าได้ส่วนน่องมันจะนุ่มฉ่ำขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเนื้ออกส่วนมากมันก็จะเป็นตัวเนื้อนะครับมันก็จะหยาบกระด้างนิดนึงนะครับแต่ดูความสดใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ขนาดเนื้ออกยังน่าทานขนาดนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อน่องจะขนาดไหน ความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของไก่ต้ม แบบไก่ตอนนะครับเพื่อนๆมันคือมันจะอุดมไปด้วย ความ มัน หนังฉ่ำๆเนื้อฉ่ำๆอวบๆนะครับหนังหนาๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สายทานหนัง ร้านนี้แนะนำเลยนะครับคือหนังฉ่ำมาก หนา นุ่มกรอบ ไม่เหนียวเลยนะครับอร่อยมากๆครับสำหรับข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับข้าวมันไก่นะครับเอกลักษณ์ที่สำคัญเลยนะครับหนึ่งนะครับคือข้าวมันนะครับต้องหอมเรียงเม็ดสวยร้านนี้ดูความหอมกับข้าวมันแล้วผ่านเลยนะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มนะครับก็สำคัญนะครับ ต้องมีสูตรเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวกลมกล่อมหอมหวานละมุนนะครับเพื่อนๆมีเนื้อขิง พริกสดเน้นๆแบบนี้นะครับ ก็ผ่านไปในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเนื้อไก่นะครับต้องเป็นไก่ต้มเนื้อนุ่ม ฉ่ำๆหอม ไม่หยาบกระด้างนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็ผ่านเลยนะครับขนาดเนื้ออกยังฉ่ำได้ขนาดนี้โอ้โหผมให้ เต็ม10ไปเลยนะครับกับไก่ต้มร้านนี้เด็ดมากๆหอมหนังกรอบ สุดฟินเลยนะครับเพื่อนๆดูหนังครับ กรอบอร่อยมากๆนะครับแถมฉ่ำโอ้โห มันเป็นข้าวมันไก่ที่รวมความอร่อยความเด็ดสะใจเลยนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับคือน้ำซุปนะครับเพื่อนๆ ตัดเลี่ยนตัดความมันได้ดีเลยนะครับสำหรับร้านนี้เป็นน้ำซุปไก่เข้มข้น หอมระมุนร้อนสดโล่งคอนะครับเพื่อนๆ ทางร้านก็ใจดีมากๆนะครับทานหมดแล้วนะครับไปขอน้ำซุปเพิ่มได้นะครับสดร้อนๆล้างปาก มันโคตรฟินนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวมันไก่สำหรับร้านนี้นะครับ ธรรมดา40 บาทพิเศษ50เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆราคาแบบนี้ จะหาที่ไหนได้นะครับในยุคที่ข้าวของแพงขนาดนี้และดูให้มาปริมาณเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็1จานนะครับแบบพิเศษนะครับมีอิ่มแน่นอนนะครับเพื่อนๆทั้งเนื้อนุ่มแน่นๆแบบนี้นะครับหนังกรุบกรอบอร่อยมากๆผมให้คะแนนเต็ม10ไปเลยนะครับสำหรับ ข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆความอร่อยมาครบ ทุกข้อที่ผม ต้องการอร่อยแบบนี้เอาไปเลยครับเพื่อนๆครับ สำหรับข้าวมันไก่นายพลนะครับขายแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆบางวันถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับยิ่งประมาณ9โมงเนี่ย แทบจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆไม่เกิน10โมงนะครับสำหรับร้านนี้หมดแน่นอนนะครับบางวัน8โมงยังหมดแล้วเลยเพื่อนๆสำหรับข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับให้เพื่อนๆจดเบอร์ที่ผมถ่ายมานะครับและโทรมาสั่งหากเพื่อนๆต้องการมาทานจริงๆนะครับ สามารถโทรมาสั่งได้นะครับดูความแน่นของเนื้อไก่นะครับและความฉ่ำน้ำ ราดน้ำจิ้มไปฉ่ำๆแบบนี้นะครับ น้ำจิ้มที่นี่นะครับก็อร่อยมากๆนะครับ จับใส่ปากกันไปครับเพื่อนๆ ข้าวหอมๆเรียงเม็ดสวยแบบนี้นะครับกับเนื้อไก่ฉ่ำๆตามด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะครับ เนี่ยแหละครับข้าวมันไก่ ในสูตรฉบับดั้งเดิมแบบโบราณของแท้นะครับดูความ สวยของข้าวนะครับหุงได้สวยมากๆแถมหอมอร่อย กินแค่ข้าวมันเปล่าๆเนี่ยอร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ชามนี้ช้อนนี้นะครับเต็มเต็มคาราเบลความอร่อยไปเลยนะครับกับไก่นุ่มๆตามด้วยน้ำซุป เข้มข้นสดโล่งคอนะครับเพื่อนๆก็ได้สั่งกลับมาบ้านอีกหนึ่งห่อนะครับความสุขแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ห่อพิเศษนะครับ50 บาทให้ไก่เยอะมาก
สำหรับห่อนี้ก็ 45 บาท ร้านนี้ก็จะราคาอยู่ที่
ข้าวเยอะ มากๆโอ้โหในราคาเบาๆรสชาติความอร่อยความสดสะอาด
40 บาทนะครับพิเศษ 45 โอ้โห ฉ่ำมาแบบนี้นะครับหนังแบบกรุบกรอบอร่อยมากๆ
มาเต็มนะครับเพื่อนๆร้านนี้ เขาใส่ใจในรายละเอียดในขั้นตอนของการทำนะครับ ในการรักษาคุณภาพ
ขวัญใจมหาชนของชาวพุทธเลย
ตั้งแต่ขายมาแรกๆคุณภาพเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านข้าวมันไก่นายพลนะครับก็เปิดขายกันตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับร้านจะอยู่ตรงซุ้มประตูวัดพุฒิปรางค์ปราโมทย์ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับจริงจังกับเรื่องแดกสวัสดีครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ